โดยที่แรกนะคะที่ชลบุรีค่ะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่การ์ดอย่าเพิ่งตกนะคะซึ่งถึงแม้ว่าชลบุรีเนี่ยจะพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นก็ยังไม่ยอมให้การ์ดตกแต่อย่างใดนะคะโดยมีการออกมาตรการเพิ่มเติมออกมาซึ่งก็จะเน้นสถานบริการค่ะโดยเฉพาะเมืองพัทยาว่าจะต้องไม่ละเลยในเรื่องของความปลอดภัยในด้านของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะส่วนทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงค่ะในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะงักลงไปอีกโดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะ โดยนี่นะคะท่านผู้ชมบรรยากาศของ Walking Street ค่ะเนี่ยค่ะแทบไม่มีคนซื้อเลยนะคะมีแต่คนขายยืนรอกันเต็มไปหมดเลยบรรยากาศเงียบเหงาลงไปเยอะเลยค่ะเนื่องจากโควิด -19 ที่มากระทบเนี่ยนะคะ โดยทางนี้มีประกาศด้วยค่ะเป็นประกาศคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีในเรื่องมาตรการป้องกันโควิด -19 มีการประกาศออกมาว่าให้เขตพื้นที่อำเภอบางละมุงต้องปิดห้างสรรพสินค้าร้านอาหารเครื่องดื่มร้านสะดวกซื้อสระว่ายน้ำรวมถึงปิดสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการด้วยค่ะ จากคำสั่งนี้ที่ออกมาแน่นอนนะคะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการแน่นอนแล้วค่ะแต่ทั้งนี้ผู้ประกอบการก็จากที่เคยหวังนะคะเมื่อก่อนเนี่ยมีความหวังว่าจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวปีใหม่แนวโน้มเศรษฐกิจจะดีขึ้นตอนนี้ก็เป็นไปได้ยากแล้วค่ะบางร้านเนี่ยนะคะเขามีการลงทุนจัดร้านให้เข้ากับเทศกาลปีใหม่เพื่อที่จะรอรับนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ต้องชะงักลงไปก่อนค่ะแต่ทุกคนนะคะก็พร้อมกันนะคะพร้อมใจกันที่จะยอมรับในสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะ ส่วนทางด้านท่านนายกเมืองพัทยาค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเมืองพัทยางดจัดกิจกรรมแล้วก็งานอีเวนต์ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ทุกงานเลยงดจัดหมดที่อาจจะเป็นต้นตอของการแพร่โควิด -19 รวมถึงงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ด้วยก็คือพัทยาเคาน์ดาวน์ 2021 งดจัดไปแล้วนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังสามารถเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนในพัทยากันได้อยู่แต่ต้องเป็นไปแบบ New Normal นะคะ ซึ่งท่านนายกเมืองพัทยาก็ยอมรับค่ะว่าพัทยาเนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ก็ต้องอดทนเพื่อให้ทุกอย่างทุกสถานการณ์มันคลี่คลายซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูสถานการณ์เนี่ยนะคะอย่างน้อย2ปีค่ะ ส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะคุณภัครธรเทียนชัยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยชลบุรี ถึงแม้ว่าจะพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยแล้วนะคะร้อยกว่ารายแต่จังหวัดก็ยังเน้นย้ำมาตรการที่เข้มข้นขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าทุกคน 100% แล้วก็ให้เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆซึ่งประกาศล่าสุดของชลบุรีที่ออกมานะคะในล่าสุดเนี่ยก็คือในพื้นที่ของอำเภอบางละมุงค่ะก็มีให้ปิดสถานบริการต่างๆไปเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่จำนวนมากก็เลยต้องประกาศงดแล้วก็ลดกิจกรรมบางอย่างลงไป แต่ว่าทั้งนี้ไม่มีการปิดหรือล็อกดาวน์จังหวัดชลบุรีแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์จากผู้ว่าถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพัทยาณตอนนี้ค่ะ
วันนี้เพิ่มอีก107รายรวมแล้วนะครับ ถึงวันที่30เนี่ยจังหวัดชลบุรีมีผู้ป่วยเนี่ย รวมทั้งสิ้น143ราย นะครับแล้วก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่ นะครับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุง ทางจังหวัดชลบุรีก็เลยได้มี คำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะเป็นให้บางละมุงเนี่ยเป็นเขตควบคุมสูงสุด นะครับก็เลยต้องมีมาตรการนะครับในการที่ป้องกันการแพร่ระบาด ในขณะนี้เรายังไม่ถึงกับปิดจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าเราปิดกิจกรรมหลายๆอย่าง กิจกรรมหลายๆอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีเนี่ยถ้ามาแล้วไม่มีกิจกรรมที่จะต้องไปรวมกลุ่มกันนะครับก็ยังเดินทางมาได้อยู่นะครับ
เราได้มีการยกเลิกการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเขาดาวที่ พัทยาเขาดาวเกาะล้านไปเนี่ยนะครับ และในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของการจองที่พักการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่เนี่ย ลดลงนะครับมีการยกเลิกในส่วนของเรื่องการจองที่พักไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีผลกระทบ ก็ตามที่เราได้คาดการไว้กับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณอีกประมาณ2 ปีถ้าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เริ่มที่จะเข้าสู่ในสภาวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะส่วนทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ไปลงพื้นที่ที่โรงแรมแกรนด์เบลล่าจังหวัดชลบุรีไปตรวจเยี่ยมสถานกักกันโรคแห่งรัฐสถานกักกันโรคทางเลือกระดับจังหวัดและสถานกักกันโรคท้องที่เพื่อที่จะสังเกตอาการสำหรับผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศและผู้เข้าข่ายสัมผัสเชื้อค่ะท่านไปนะคะท่านก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็ไปขอบคุณเจ้าของโรงแรมที่เสียสละให้ใช้เป็นสถานที่กักกันโรคค่ะ โดยผู้ที่เข้ามาที่นี่นะคะทุกคนเลยเนี่ยก็จะต้องผ่านการคัดกรองโรคแล้วก็เฝ้าดูอาการเป็นเวลา 14 วันซึ่งท่านนายกท่านก็บอกว่าวันนี้เนี่ยวันที่ท่านให้ไปลงพื้นที่ที่แกรนด์เบลล่าชลบุรีไปให้กำลังใจชาวชลบุรีเพื่อให้สู้กับโควิด -19 จะได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันรัฐบาลจะทำทุกวิถีทางทำทุกมาตรการให้เหมาะสมกับสถานการณ์แต่ว่าสังคมก็ต้องห้ามมีการทุจริตรับผลประโยชน์หากรู้ว่ามีการเปิดบ่อนถูกเด็ดหัวแน่นอนนี่ท่านนายกบอกเองเลยนะคะ ส่วนวัคซีนค่ะวัคซีนป้องกันโควิดท่านบอกว่าสั่งไปแล้ว2ล้านโดสนะคะ200ล้านโดสค่ะก็จะใช้ได้กลางปีหน้าและโอกาสนี้ท่านก็อวยพรปีใหม่ให้ชาวพัทยาชลบุรีและภาคตะวันออกให้มีความสุขรอดพ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
ถ้ายังแตกแขนงคิดกันไปคิดกันมาใส่ร้ายป้ายสีไปมาแก้ไม่ได้ทั้งหมดไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็แก้ไม่ได้ถ้ามันทะเลาะกันซะก่อนจะแก้ได้ไหมจ๊ะ ทำไมเราไม่ทำสิ่งที่เราทำเริ่มทำมาแล้วแล้วมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วทำต่ออ่ะใช่ไหม แล้วตีทุกคนทำดีหมดมันก็เลิกทำเจ้าที่ก็ไม่มีใครอยากทำงานเขาเหนื่อยนะ เขาเหนื่อยนะไม่หลับไม่นอนนะกรุงเทพนี่หนักเข้าไปอีกนะ ถ้าประชาชนรู้จักการควบคุมตัวเองรู้จักการ กักตัวตัวเองนะทุกคนที่สงสัยถ้าสงสัยจริง ว่าติดเชื้อไปสวอปไปตรวจสอบซะเนี่ยมันก็เบาไปเยอะ